ระยะทำใจนะครับก็เป็นซิงเกิลตัวแรกนะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเป็น งานที่กันเนี่ยได้โชว์ผลงานออกมาในรูปแบบของการทำ เป็นซิงเกิลสตูดิโอนะครับระยะทำใจเพลงนี้ก็เปิดตัวออกมาแล้วหลังจากนั้นก็มีเพลงอื่นๆนะครับตามมาอีกเรื่อยๆนะครับก็เป็นเครื่องการันตีว่าผู้ชายคนนี้มีความสามารถในการร้องเพลงนะครับที่เพราะจับใจจริงๆนะฮะแล้วก็มีผลงานด้านอื่นๆงานแสดงมีละครเวทีอื่นๆอีกตามมาด้วยคุณภาพของเขานั่นเองนะครับวันนี้เรามีคิว phone in นะครับ phone in กับน้องกันเดอะสตาร์ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในสายกับผมเรียบร้อยแล้วใช่หรือเปล่า <laughs> รับไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เอาเดี๋ยวลอง test กันหน่อยใช่ไหมฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวใช่ใครครับเนี่ย
กันครับ
อ๋อการ <laughs> มานานยังครับ
มาไม่นานครับผม
ไม่นานนะครับก็กลัวกันจะรอนานจริงๆก็ติดตามผลงานของกันตั้งแต่กันเนี่ยชนะเดอะสตาร์เวทีที่เดอะสตาร์6ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
ครับผมแล้วก็มีงานแบบอื่นๆอะไรเงี้ยแบบเหมือนรายการนึงก็ไปเยี่ยมวงเยี่ยมบ้านนี่ก็ติดตามอยู่เหมือนกันนะครับก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันนี้จะมีโอกาสได้คุยกัน
ขอบคุณมากครับ
นะครับก็ยินดีมากๆเลยนะครับกันง่วงนอนหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับผม ไม่ง่วงครับผมยังไม่มีโอกาสได้พูดครับตอนนี้พลาดเรื่องพูดก่อนครับ
อ๋อ <laughs> ไม่ง่วงแต่ไม่มีโอกาสได้พูดนะฮะเอาเดี๋ยวให้กันแนะนำตัวแล้วก็ทักทายชาวลพบุรีของเราหน่อย
ครับผมสวัสดีครับผม Gun napat นะครับก็สวัสดีแฟนชาวลพบุรีทุกคนนะครับวันนี้มา มีผลงานใหม่ล่าสุดมาฝากทุกคนกันครับกับซิงเกิล นะครับที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับเพราะว่ากันเนี่ย
ครับ
แต่งเองครับทั้งเนื้อร้องและทำนองนะครับกับเพลงพิมพ์ไว้ในใจนะครับ
อ๋อเหรอกันเป็นคนแต่งเองเหรอ
แต่งเองครับ
แต่งเอง ทุกเนื้อร้องด้วยแล้วก็ทำนองด้วย
เพลงแรกชีวิตเลยครับผมทำทุกอย่างเลยฮะ ครับเพราะไม่มีใครแต่งให้ผมผมต้องแต่งเองฮะ
อ้าวเหรอ
<laughs> ล้อเล่น
<laughs> จริงๆจริงๆแล้วกันมีความสามารถในการแต่งเพลงด้วยเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น นี่มุก ใช่ครับผม
เออจริงๆชอบเขียนเพลงอะไรอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าฮะ
คือผมชอบฟังเพลงครับแล้วก็ชอบเล่นกีตาร์อยู่แล้วด้วย
อ๋อ
นะครับก็คือพอดีเนี่ย จริงๆก็แต่งไว้ หลายเพลงเหมือนกันแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยอยู่ดีแบบคิดได้แล้วก็แบบเฮ้ยมันน่าจะได้น่าจะโดนนะเพราะว่ามันฟังคือเราคิดเมโลดี้ก่อนฮะ
เออ ครับ
พอได้ทำนองมาปุ๊บเนี่ยเราเฮ้ยทำนองมันจำดีก็เลย
อ่า
รู้สึกว่าอยากจะ ลองเขียนแบบว่าตั้งใจตั้งใจเลยฮะ
ครับ
ก็เลยแบบว่าได้เมโลดี้มามันสบายๆฟังแบบชิลๆดูก็เลยลองใส่เนื้อเข้าไป
ครับ
มันเป็นเนื้อที่แบบว่าอาจจะไม่ได้เป็นเนื้อหาที่แบบรุนแรงมากเนี่ยก็จะพูดถึง บรรยากาศที่ฟุ้งๆนะฝันๆกันไปนะครับกับเพลงนี้ครับผม
ฮะ ครับเมโลดี้นี่เอามาจากกีตาร์ที่เราแบบเล่นอยู่แล้วหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับก็คือเราเล่นเล่นไปเรื่อยๆครับพยายามแบบ
อ่า ครับ
คือผมก็เป็นคนชอบแบบบางทีนึกอะไรออกก็จะเล่นตีคอร์ดมั่วๆไปแล้วก็
อืม ครับ
พอมันได้ทำนองที่แบบว่าค่อนข้างจะชอบฮะแล้วก็เหมือนกับรู้สึกว่าติดหูเหมือนกันก็เลย ลองเขียนเนื้อขึ้นมาทีหลังอะไรเงี้ย
ครับผมแล้วก่อนจะเขียนเพลงนี้มามันมีแบบแรงบันดาลใจมาจากอะไรไหมฮะเนื้อหาของเพลงเนี่ย
แรงบันดาลใจเหรอครับ
ครับ
คือตอนแรกที่ฟังทำนองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสบายครับแล้วก็
ครับ
รู้สึกเห็นดวงดาวก่อนเลยตอนแรกก็เลยเปรี
เห็นดาวเลย
ยบผู้หญิงเนี่ยเป็นดวงดาว
ครับ
นะฮะแล้วก็นึกถึงบรรยากาศที่แบบว่าเวลาที่กันไปดูหนังกับเพื่อนๆหรือว่าเราได้มีโอกาสเจอก่อนที่เราจะเข้าวงการอะไรเงี้ยฮะได้เจอดาราในทีวีอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบสวยๆน่ารักเลยอยากจะกรี๊ดเขาอะไรเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกแบบมันมีอารมณ์นี้เหมือนกันก็เลยเปรียบผู้หญิงเป็นดวงดาวแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ดวงดาวที่ก็คือดวงดาวที่นี้ก็คือดาราที่อยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละครับผม
ครับผม
อย่างที่บอกว่าเวลาที่เรามาเจอตัวจริงเขาบางทีแบบเฮ้ยทำไมเขาน่ารักจังเลยนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ได้แต่คิดว่าเฮ้ยถึงแม้ว่า
อืม
ดวงดาวที่สวยงามเหล่านั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะแบบว่าเราไม่สามารถครอบครองได้เนี่ยแต่ว่า
ครับ
ก็มีสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้คือพิมพ์ไว้ในใจก็พอแล้วอะไร
อ๋อมีเหตุผลมีเหตุผลมีเหตุผลที่ทนเจ็บทีเดียวนะครับ
เออ
<laughs> คุณกันกันนี่น่าจะไปเห็นใครแล้วแบบโดนมาแต่เอ๊ะพยายามจะสื่ออะไรหรือเปล่า
ครับผม เห็นหลายคนอยู่ครับเห็นหลายคนเนี่ย
อ๋อหลายคนหลายคนเออนะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะไปถามเรื่องอื่นเนี่ยเดี๋ยวพูดเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวกลัวลืม นะครับกันพอที่จะรู้บ้างไหมว่าแฟนคลับตามต่างจังหวัดเนี่ยหลายๆจังหวัดก็จะมีแฟนคลับของกันใช่ไหมฮะลพบุรีเองก็มีนะครับแล้วก็ในช่วงที่เป็นเทศกาลสำคัญสำคัญอย่างเช่นปีใหม่หรือว่าเป็นวันอะไรที่มันสำคัญน่ะเออเขามีด้วยนะแบบเอาของขวัญมามอบให้กับคลื่นวิทยุอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ครับ
เออมีแผ่นซีดีของกันมีการ์ดอวยพรมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมามอบให้นะครับกันพอจะทราบเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ ทราบครับทราบครับก็เป็นสิ่งที่ได้คุยกับทีมงานอยู่เหมือนกันว่าอยากจะได้มีโอกาสบางทีเราไม่ได้ตัวเราไม่ได้ไปครับเพราะว่าบางทีเราติดถ่าย
อ๋อ ครับ
ติดเล่นละครเวทีร้อยรอบเงี้ยครับแล้วก็อยู่แต่ในโรงละครครับเป็นแบบว่า
ครับ เออ
เป็นเด็กโรงละครไปแล้วก็คิดถึงแฟนๆนะก็เลยแบบบางทีมีซิงเกิลใหม่ออกมาอะไรเงี้ยก็เลยจะให้ทุกแฟนได้
ครับ ฮะ
ร่วมกิจกรรมกันบางทีให้เล่นเกมให้อะไรกันแล้วก็จะมีของไปแจกอะไรเงี้ย
ครับผมเออก็ยังพูดอยู่ว่าแฟนคลับของกันนี่แบบเออน่ารักนะเขาแบบคงรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถึงแบบเออทำให้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม
ก็อ่ะพูดถึงเรื่องละครเวทีตอนนี้ก็น่าจะสมบูรณ์แบบเสร็จสรรพไปเรียบร้อยก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับ
100รอบครับเต็มๆฮะ
ร้อยรอบนี่โอ้โหเล่นเล่นวันหนึ่งกี่รอบครับ
เล่นอาทิตย์ละประมาณแรกๆจะเป็นอาทิตย์ละ7 รอบครับก็คือวันธรรมดาเนี่ยเล่นวันพุธ
เจ็ดรอบ ครับ
นะครับผมจะอยู่จันทร์อังคารนะเล่นวันพุธถึงอาทิตย์นะวันธรรมดาเล่น
ฮะ
รอบวันละรอบแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ครับ
สองรอบนะครับผมวันละสองรอบ
ฮะ
นะฮะก็เรียกได้ว่าบทคุณเปรมเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวกันแล้วนะฮะ
เหรอ <laughs> เออผมสงสัย
จำคือตอนตายก็ยังจำได้อยู่ครับผมเพลงที่จีบแม่พลอยต่างๆหรือว่า
เออ
คำพูดต่างๆคำสอนต่างๆที่เป็นของคุณเปรมเนี่ยจำได้หมดเลยฮะ
ครับก็แบบโอ้โหร้อยร้อยรอบนี่คงขึ้นใจไปแล้วแต่ผมสงสัยว่า
ภูมิใจครับ
<laughs>
คือผมดีใจมากที่คนไทยได้มีโอกาสไปดูเรื่องนี้กันนะครับเพราะว่าเป็นวรรณกรรมที่จะบอกว่ามีคุณค่ามากๆครับคือเราก็เป็นคนแสดงเองแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
เวลาที่เราแสดงแล้วคนดู เขาไปบอกปากต่อปากกันว่าเรื่องนี้ดียังไงเนี่ยมันก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็อยากจะถ่ายทอดออกมาให้มันเต็มที่ทุกๆรอบที่เขาได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมแล้วแต่ละรอบที่เล่นเนี่ยมันเหมือนกันทุกรอบไหมผมสงสัยคือมันแตกต่างไหมบางที
ไม่เหมือนครับเพราะ
ไม่เหมือนใช่ไหม
ว่า คนดูไม่เหมือนอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าคนดูเหมือนเนี่ยอาจจะไม่มี สตางค์ได้นะครับผม
เออ เออนะครับคือ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ในแต่ละรอบเนี่ย
หมายถึงว่านักแสดงใช่ไหมฮะ
ครับในนักแสดงเนี่ย
การแสดงก็ไม่เหมือนอยู่แล้วครับเพราะว่าแต่รอบเนี่ยมันสดทุกรอบนะครับผมก็คือจะมีเสน่ห์ต่างกันไปอย่าง
เออ อื
วันนี้แบบว่าแม่พลอยแบบเฮ้ยแม่พลอยผมร่วงมาเส้นหนึ่งนะ
ม อ่าอ่า
ก็เลยแบบเฮ้ยไม่น่ารักเท่าเมื่อวานอะไรเงี้ยครับผม
เออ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 ก็
มันจะเป็นเสน่ห์ของมัน
อ๋อก็มีการปรับเปลี่ยนกันไปนะฮะตามสถานการณ์อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วก็จะเป็นความสด ใช่ครับผม ครับเพื่อนผมบอกว่าเพื่อนผมไปดูบอกว่ารอบที่ประมาณ90กว่าบอกว่าเฮ้ย
ครับ
lip sync มาวะอะไรเงี้ย
เออ
lip ไม่ lip ร้องสดทุกรอบว่า
โอ้โห
ไหวได้ไงแบบว่าโอ้โหแบบร้องหนักๆทุกเพลงเลยอะไรเงี้ยครับผมก็คือเป็นการฝึกซ้อมครับต้องใช้การฝึกซ้อมนะหลายๆคนคิดว่าร้อยรอบเสียงไม่พังเหรอก็อยู่ที่การฝึกซ้อมครับ
เออเออ ครับ ครับ อืมก็แสดงว่าซ้อมหนักพอสมควร
หนักครับหนักครับแต่ว่าสนุกครับ
นะฮะ ครับก็เป็นงานที่กันรักอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับพูดถึงการแสดงนี่เป็นงานที่กันคิดว่ามันยากกว่าการร้องเพลงไหมฮะ
ใช่ครับผม ยากกว่าไหมกัน แรกๆยากกว่าครับแรกๆยากกว่ามากนะเชื่อว่าทุกครั้งที่เราเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็คือต้องยากทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ อ่า ครับเหมือนเริ่มต้นนะนะ
ถ้าเกิดว่าเราคลิกกับมันแล้วเนี่ยเราเข้าใจว่ามันคืออะไรมันคือแก่นของมันมันคืออะไรแล้วเราก็จะเข้าใจแล้วก็จะง่ายขึ้นแล้ว
อืมเออเออเออครับผมครับก็เหมือนเวลาเราซื้อรองเท้าที่แบบเป็นรองเท้าผ้าใบมาใหม่สักคู่เนี่ยบางครั้งเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนมันกัดเท้าอะไรแต่พอใส่ไปแต่มันก็สบายเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับเปรียบเทียบได้สวยงามมาก
โอ้ ยคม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 
คมมาก นะครับผมแล้วก็รองเท้าเนี่ยนะครับผมก็เหมือนความรักฮะ
<laughs> ครับ
ที่ผมแต่งเพลงได้อีกเพลงแล้วเนี่ย
เอาเหรอ <laughs> เอาลอง
ที่รองเท้าขึ้นมาเนี่ย
ลองเลยไหมลองเลยไหมลองเลยไหมอะ
ไม่ครับผมไม่ใช่ผมนึกคอนเซ็ปต์ก่อนยังไม่ได้ถึงกีตาร์
อ๋อเหรอ
ตอนเข้ากับความรักครับผม
อ๋อ
ถ้าใส่ไปนานเนี่ยแล้วก็บางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลถนอมมันเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะเหม็นแล้วก็
เออเออ เออได้
แล้วความรักมันก็จะจืดจางตามกลิ่นรองเท้าได้
เออได้
อะไรอย่างนี้ครับ
ได้ ได้ อ้าวซิงเกิลใหม่นะฮะพิมพ์ไว้ในใจนะครับเพลงนี้ก็ Gun เป็นคนเขียนเองทำนองเองนะอย่างที่ Gun บอกมาแล้วก็ไปเสนอที่ค่ายเหรอ
ใช่ครับคือเรา
ครับ
พอแต่งเสร็จปุ๊บเนี่ยผมแบบ คิดไว้ก่อนแล้วว่าอยากจะให้ผู้ใหญ่ฟัง
ครับ
แต่ว่าเป็นยังไงบ้างก็เลยไปให้เขาฟังดู
ครับ
แล้วก็แบบว่า ชอบมากคือตอนแรกผมแค่บอกว่าคือจะเปลี่ยนเนื้อหรือว่าจะอะไรได้หมดเลยนะครับแต่ว่า
อืม ครับ
ผมอยากได้ groove ประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้ซึ่งผมไม่เคยมีมาก่อน
เออ
แต่ว่าผู้ใหญ่ก็บอกว่าชอบมากกว่าเนื้อเอ้ยชอบมากกว่า groove อีกคือชอบเนื้อด้วยก็เลยแบบ
อ๋อเออเออ
ทั้งหมดเลยฮะไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยเป็นของ Gun ทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นซิงเกิลใหม่
เออ ครับพอเสร็จแล้ว เออมีกำนงกำนันอะไรนี่มาร่วมฟังด้วยหรือเปล่าครับพอผู้ใหญ่ฟังแล้ว
ไม่ใช่ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ใหญ่นี่คือผู้ใหญ่ของค่ายเออ
ไม่มีฮะ ผู้ใหญ่อ๋อหมายถึงผู้ใหญ่อ๋อหมายถึงว่าคือคนที่
เออ
เป็นผู้พี่ๆโปรดิวเซอร์
เออครับ
เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ นั่นแหละฮะ
ครับครับก็นั่นแหละนะฮะเพลงนี้พอทำออกมาแล้วมันเป็นเพลงแนวไหนครับกัน
เป็นแนวนอนครับเพราะว่าเราเขียนแนวนอนแต่งเนื้อแนวนอน
เออ ไปซะอย่างนั้น
เป็นแนวที่
แนวดนตรีเออแนวเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็จะเป็นแนวที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากเพลงอื่นนะจะมีคือเพลงนี้จะมีความเป็นแบบเหมือนมีความใส่แนวอินดี้เข้ามานิดนึงด้วยนะฟังสบายๆครับแล้วก็จะมีดนตรีไม่เยอะชิ้นมากมีอย่างพวกกีตาร์มีเปียโนมีกลองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับผม ก็เป็นเพลงที่ Gun ถ่ายทอดความรู้สึกออกมาจากตัวเองเลยนั่นเองนะครับส่วนเนื้อหาของเพลงนั้น
ใช่ครับผม
Gun ก็ได้พูดถึงไปแล้วว่าเกี่ยวกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบไม่สามารถไปเอื้อมคว้าเขาได้ก็เอาเก็บไว้ในใจอะไรทำนองนี้นะฮะอ่ะนี่ก็เป็น
เออ ครับผมก็การอัดก็เลยแบบง่ายมากครับเพราะว่าทุกครั้งที่อัดเนี่ยเราจะต้องแบบว่า
ครับ
ทำตามใจโปรดิวเซอร์
ครับ
บางทีเนี่ยเรา ยังไม่พอโปรดิวเซอร์บอกเอาอีกเอาอีกแต่ตอนนี้ครับเราโปรดิวเซอร์พอแล้วแต่ว่าเรายังไม่พอ
เออ เออ <laughs> โอ้อยากได้อารมณ์ที่แบบดีที่สุดของเราใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับผม
ครับผมโอเยี่ยมมากๆเลยก็ถือว่าเป็นนักร้องที่เสียงเพราะแล้วก็มีความสามารถมากๆเลยนะฮะซิงเกิลนี้ถูกบรรจุอยู่ในอัลบั้มอะไรครับกัน
อ๋อ ยังเป็นซิงเกิลครับผมเป็นซิงเกิลก่อนฮะ
อ๋อจะเป็นซิงเกิลอยู่ครับผม
ใช่ครับผมก็หลังจากที่มี
Bad Valentine
Bad Valentine มาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดอย่างพิมพ์ไว้ในใจนะครับซึ่งเป็นซิงเกิลก่อนแต่ว่าอนาคตเนี่ยอัลบั้มเนี่ยอาจจะมีการเอามารวมอีกทีหนึ่งต้องรอดูรอติดตามกันครับ
อืม อ่า ครับผมอันนี้แฟนคลับต้องคอยติดตามกันให้ดีนะครับแล้วก็ผลงานต่อๆไปกันพอจะพูดได้ไหมนอกจากเพลงนี้แล้วเพลงอื่นที่มีแบบเอ้ยเตรียมทำไว้เองคล้ายๆเพลงนี้หรือว่าเพลงที่กำลังจะเข้าห้องอัดอีกต่อไปเนี่ยเป็นประมาณไหน
ครับผม อือฮึอือฮึ
หรือว่า
ก็ อยากจะอุบไว้ก่อนดีกว่า
อุบไว้ก่อนนะ
นะครับเพราะว่าผมชอบเซอร์ไพรส์แฟนๆ
เออ เออเออ เออเอาเพลงนี้ก่อน
ผมชอบเซอร์ไพรส์แฟนนะครับแล้วก็ อยากจะบอกว่ามันเป็นโอกาสมากกว่าที่การได้มีโอกาสทำตรงนี้นะครับเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าบางทีการแต่งเพลงมาแล้วเนี่ยเราไม่มีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่เกิดผลงานขึ้นมาก็ขอบคุณโอกาสจากผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็โอกาสจากแฟนๆด้วยแล้วกันนะครับที่
ครับ อ่า อืม
เราซิงเกิลออกมาก็คอยติดตามคอยดาวน์โหลดเพลงของกันทุกครั้งเลยนะฮะ
ครับ
ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ดีเจด้วยที่เปิดเพลงของกันบ่อยๆนะ
ครับ
บ่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าขอบคุณไว้ก่อน
บ่อยบ่อยบ่อยโอ้โหบ่อยบ่อย บ่อยฮะ ครับผมก็นี่ Bad Valentine นี่ก็อยู่ในชาร์ตของเรานานมากๆเดี๋ยวคิดว่าเพลงนี้เนี่ยสักระยะหนึ่งก็คงจะขึ้นมาแบบอยู่ในชาร์ตเอชชาร์ตของเราตอนนี้อยู่แล้วเป็น
เย่
new single นะครับอันดับที่17ของสัปดาห์นี้เดี๋ยวคง
จริงเหรอพี่โอ้โหดีใจมาก
จริงๆจริงๆจริงๆเดี๋ยวคงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าแฟนคลับของกันนี่เยอะจริงๆนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายให้กันฝากต่อเลยครับเมื่อสักครู่
ครับก็ขอฝากผลงานแล้วกันซิงเกิลใหม่นะครับผมพิมพ์ไว้ในใจนะครับเป็นเพลงที่การแต่งเองทั้งเนื้อร้องทำนองนะครับผมแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้นะที่ดอกจัน1232310นะครับผมแล้วก็มิวสิกวิดีโอครับจะ
ครับ ครับ
on air วันแรกให้ชมกันวันที่4พฤษภาคมนี้นะครับทางรายการ
อ่า
Five Live วันแรกนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูได้ที่ช่องทาง youtube.com/exactchannel ด้วย
อ้าว
นะครับแล้วก็นอกเหนือจากผลงานเพลงครับมีละครซิทคอมด้วยฮะ
ครับ ครับ
ซิทคอมเรื่องใหม่ครับผมเป็นเรื่องราวของกันด้วยที่ได้มีโอกาสเล่นนะครับผมชื่อเรื่องว่าลูกพี่ลูกน้องนะครับผมจะเล่นกับพี่โตโน่ด้วยแล้วก็นางเอกก็จะเป็นมัดหมี่
อ่า ครับ อ่า
นะครับผมก็จะ on air วันแรกวันที่12พฤษภาคมนี้นะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวี 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ครับผม ครับนางเอกนี่คือคุณมะหมี่เลยเหรอครับ
มัดหมี่ครับมัดหมี่ที่เล่นเป็นแม่พลอยครับผมที่เป็นทีมเนี่ย
อ๋อไม่ อ๋อ ไม่ใช่มะหมี่ลองของอะไรนะไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับผมแล้วเมื่อสักครู่นี้
ที่นี่ตลกมากเลยฮะ
เมื่อกี้กันบอกว่าสามารถไปดาวน์โหลดใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผมแล้วเขาทรายนี่ไปดาวน์โหลดได้หรือเปล่าครับ งงงนักมวยนักมวยชื่อนักมวยครับคุณสามารถ <laughs> ปล่อยมันไปปล่อยมันไป ผ่าน <laughs> โอเคแล้วเรื่อง
ค รับผมจะขอไว้อะไรกับมุกประมาณ1 นาทีแล้วกันนะครับ
<laughs> แล้วเรื่อง Facebook อย่างงี้มีไปให้แบบไป add ไปกดไลค์อะไรกันไหมฮะ
ครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารของกันได้นะครับที่ thestar.gmember.com นะครับผม
ครับ
ตามว่าวันพรุ่งนี้จะมีคิวการไปทำอะไรก็สามารถดูได้ครับผม
อ้าวได้เลยได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณกันมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาคุยกับ HFM ของเรานะครับโอกาสต่อไปซิงเกิลต่อไปเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะครับกันนะ
ครับผมยินดีครับ ครับผม ครับผมถ้างั้นฝากผลงานด้วยกันนะครับ
ครับได้เลยครับสวัสดีคร
ครับผมัสวัสดีครับ
บ